สู่คู่สู่คนเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็ได้ตำบักถั่วพี่น้อง ตำบักถั่วกับทอดไอ้ เนื้อ ที่ซื้อมาเมื่อวานเนี่ย จงไอ้ตัวเป็นเส้นๆมันก็มีไอ้นี่ ไอ้ออมจักหน่อยตำถั่วข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเต็มติ๊บเลยพี่น้องมาเด้อมาเด้อแซ่บๆน้ำนมอ้วนเด้อ ถ้ากันได้ยังกินข้าวเนาะมา แซ่บๆครับผม ข้าวหนึ่งดนผดว่าไง เอา ก็ต้องดีอ่ะ ข้าวเหนียวหอมพี่น้อง เปลี่ยนหม่องเมื่อวานย้อนแสงป่ะ ออม ใบไอ้หวานฟ้าแก้ท้องอืด กรอบโพดแข็ง เหนียว พักเอาไว้ลุ่ม คนแห้ง แขนโอ้เหนียว แทะ โอ้ เค็มไปนิดนึงเนาะ ปลาแดกขวด บางอันก็ใส่ไอ้ <coughs> จาง ใส่บักหลายจาง ไอ้นี่ใส่น้อยๆ ผัดเค็ม งึดหลาย แต่ละอันบ่มาตรฐานปานใดเนาะ บางอันมันบ่ได้สั่นก้นบ่ แซ่บคือเก่านะพี่น้อง กรอบ กรอบกว่านี้มันขม มื้ออากาศนะครับ พอมีแดดมา จำ